ซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆได้หลายๆขอทีมงาน สิรินภา จงโชคดี
สี่สิบเจ็ดสิบปลายสองร้อยครับ ศิรินภา
แบบไหน
แบบไหน แบบไหน แบบไหน เอากูแล้วไอ้ที่ว่า ไปได้เสย เออ เอาคอยคอย อ่อนแล้ว ไหลนะครับ โยกให้ได้ลูกโยกให้ได้ตามราคา อย่าตอนนี้บ่เสียหาย
สี่สิบ
ก็ลอยวีมาตีจังเดียว
สมราคา
ท่านรถก้อนนี้กันแล้วเลย
พอสอบกระมาโยกแล้ว บนก่อน
แล้วบานนี้ ได้หลังคือบ่สอด บ่สอดครับบ่สอดนะครับผม อะไรสอดแล้วบ่สอดนะครับติดแล้วนะครับ
สองร้อยแปดสิบโลเลย สี่สิบเจ็ดสิบ
สี่ อ่าสี่สิบเจ็ดสิบอ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับผม ได้เกือบหมดนะครับ
สอดลงมา
โอ้สูงเติบอยู่ครับสูงเติบอยู่
โอ้ยสูงอยู่ เออ ไม่เห็นน้อยก็รอบาทเนาะ
หาง หางดี ปรบมือสวดๆครับผม <laughs> สอดออกมายังอยู่สูงครับราคาสี่สิบเจ็ดสิบครับปลายสองร้อยแก้วสองนาทีผ่านไป โอ้ยแม่ นั่นเห็นว่าควนอยู่นั่นนั่นอยู่อยู่น้ำควนนั่น ปลายควนนั่น เออมันยังอยู่น้ำควนนั่นล่ะมันควนมันติดบางๆเห็นว่านั่นเหลี่ยมภาพภาพเนี่ย มันยังแนมเห็นอยู่สูสีสูสี สูสีสูสี อ่ารอลุ้นกันนะครับว่าสิเป็นจังไหนครับเกิบนีนาที่ได้แล้วนะครับผมแพ้บ่เป็นนะ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป ฮะ อดเอาคิดอดเอาอีกร้อยหนึ่ง <laughs> อดไว้อีกร้อยหนึ่งก็คิด <laughs> วนไว้ทิศวนไว้ เฮ้ยบอตีก่อนนะ ร้อยเก้าสิบผ่านไป <laughs> โอ้ยหัวกวนออกไฟซะนะครับขออนุญาตเสียมารยาทนะครับราคามันต่ำเหลือเกิน สองร้อยผ่านไป <laughs> มันจะเป็นบักช็อตหรือ อ่ารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยออกจากเมฆนะครับ อยู่ในก้อนเมฆอยู่ครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไปเกือบได้แล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เปิดหมวกได้หรือไม่ออกมาแล้ว หวานเจี๊ยบฮะ แล้วแต่เธอสิเสียบนะครับ แล้วแต่เธอสิเสียบ สองร้อยเจ็ดสิบพันไปหวานจะเรียบเรียบเลยครับผมโอ้ อะ บัดอยากเสียบเสียบเลยผ่านเลยนะครับ อ่านะครับรอเวลาจริงใกล้ลดระดับลดนั้นแล้วนะครับผมตอนนี้ ตามลงมาตึมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สามร้อยห้าคะแนน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ